สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทย 7 สีอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์โดย Hongdangsurin มวยไทย 7 สีอาทิตย์ที่ 16 เข้มข้นเหมือนเดิมนะ FC ทั้ง 4 คู่เนี่ยขอบอกว่าแฟนมวยไทย 7 สีพลาดไม่ได้ วันนี้มวยรอบปูนเสือพักเบรกไปก่อน A B C D โอ้โห ชกกันสนุก พลิกฝุ่นตลบ วันนี้เป็นเรื่องราวของมวยไทยล้วนๆ วันนี้ทั้ง 4 คู่จัดได้ดูดีมากๆ โดยเฉพาะคู่หนึ่งนะ Facebook วันนี้ กลับมาอีกครั้งที่ช่อง 7 เจออดัมสอเดชพันธ์ Facebook นี่โด่งดังในโลกโซเชียลมากๆ ถือว่ามีแฟนคลับ FC เยอะมากๆ วันนี้มาชกที่ช่อง 7 ถือว่าเป็นไฟท์ที่ 2 แล้ว ส่วนคู่ 2 นะคู่ 2 นี่เพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราเจอสิงห์สุราชออุดรคู่นี้ก็พลาดไม่ได้ เพชรนิวัฒน์เนี่ยล่าสุดน็อก ยอดกันช้างนครศรีนะโดนไปก่อนแล้วก็กลับมาได้ ส่วนอีกคู่หนึ่งเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยวันนี้เจอทศกัณฐ์ช้างนครศรีตระกูลเพชรหนึ่งเพชรสองเพชรสามเพชรสี่ก็บอกว่าโหดเกินพิกัด วันนี้ลงจอตู้เจอทศกัณฐ์ส่วนคู่เอกคัมแบ็กทีเคยุทธนาวันนี้เจอปาฏิหาริย์ พอหลักบุญหรือปาฏิหาริย์ ป๋าโด่งอยุธยา วันนี้ ต้อนรับการกลับมาของปาฏิหาริย์พอหลักบุญอีกครั้งหนึ่งนะโอ้โหหลังจากหายไปนาน นี่คือมวยไทย 7 สีทั้ง 4 คู่ วันนี้เข้มข้นเหมือนเดิมมาพร้อมกับบทวิเคราะห์เด็ดๆ โดย Hongdangsurin ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งนะคู่หนึ่ง Facebook นวพลฟาร์มสุขกระบือไทย เจออาดัมสอเดชพันธ์ที่น้ำหนัก109 Facebook เนี่ยลูกชายของนวพลลูกพระคิดนะ15 จากดอนจานกาฬสินธุ์ขณะที่อาดัมสอเดชพันธ์นี่น้องชายอาลิฟสอเดชพันธ์ วันนี้ 17 จากนราธิวาส ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใช้ได้ Facebook เนี่ยแพ้เสือคิมศูนย์เยาวชนคลองเตย ชนะเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สสุดท้ายชนะเหนือพยัคฆ์กวยบางคอแหลม ขณะที่อาดัมสอเดชพันธ์นี่ชนะนอกยก 4 สตอเพชรครัวทักษิณตะวันนา แพ้ยอดเปรมชัยเกียรติประภาสสุดท้ายชนะนอกยก 1 แสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊ส เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่ Facebook นี่เข่าในเหนียวแน่นนะนอกนี่มีแข้งขวามีหมัดขวาหมัด 1-2 นี่ใช้ได้ขณะที่ในถือว่าเป็นจุดแข็งของ Facebook ส่วนอาดัมสอเดชพันธ์เนี่ยครบเครื่องนะเป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาเข่าลอยศอกคมหลากหลาย มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ Facebook นะประเภทเข่าแหลมแทงเจ็บขาแรกขาลุยนอกเนี่ยมีแข้งขวาส่วนในเนี่ยเข่าแหลมแทงเจ็บ ปอดใหญ่ไฟแรงขณะที่อดัมสอเดชพันธ์นี่ครบเครื่องนอกนี่มีแข้งขวา เข่าลอยศอก อาวุธหลากหลายอ่ะแต่วันนี้หงแดงชอบไปที่ Facebook ชอบไปที่ในเหนียวแน่นนะลูกแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้หงแดงมองว่าลูกแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนระยะของ Facebook ดูว่ามั่นคงกว่า วันนี้ Facebook จะเบียดเฉือนชนะอดัมสอเดชพันธ์เบียดเบียด FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2เพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราหรือธนูเงินเกียรติชัชนันท์คนเดียวกัน วันนี้เจอสิงห์สุราษฎร์ออุดร106เพชรนิวัฒน์18จากน้ำเกลี้ยงศรีสะเกษนักขณะที่สิงห์สุราษฎร์นี่19จากสุราษฎร์ ฟอร์มล่าสุดของเพชรนิวัฒน์แพ้ปราภัยรีสอสว่างยิมชนะวายุน้อยพอหอมกลิ่นสุดท้าย ชนะน็อกยก3ยอดกันช้างนครศรี ขณะที่สิงห์สุราษฎร์เนี่ยชนะเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินแพ้ดอกไม้ไฟบอรุ่งโรจน์สุดท้ายชนะน็อกยก1เด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอิน เปิดเกมนะก็ต้องนี่เพชรนิวัฒน์ประเภทเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวขาแหลกขาลุย ศอกคมในใช้ได้ขณะที่สิงห์สุราษฎร์เนี่ยอาวุธอุดรซ้ายจังหวะฝีมือครบเรื่องแข้งซ้ายสมองมวยหลักเหลี่ยม IQ ฝีมือดีมากๆส่วนในเหนียว มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ สิงห์สุราษฎร์นะ ชอบไปที่ทางมวยแข้งซ้ายนี่จัดจ้านมากๆหมัด 1-2 ออกได้ดีระยะประชิดนี่มีศอกโอ้โหมวยคู่นี้ บอกว่าถูกคู่ถูกเวลาไหมถือว่าถูกคู่ถูกเวลาเป็นมวยที่ ฟอร์มใกล้เคียงกันมากๆอาวุธก็ใกล้เคียงกันต่างกันแค่ทางมวยแต่วันนี้หงแดงเลือกชอบไปที่สิงห์สุราษฎร์นะชอบไปที่ทางมวยซ้ายแข้งซ้าย IQ หลักเหลี่ยมเข้าออกรวดเร็ววันนี้หงแดง มองว่าสิงห์สุราษฎร์ดูดีกว่านิดๆสิงห์สุราษฎร์จะเบียดเฉือนชนะเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราเบียดเบียด มาที่รองคู่เอกเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยวันนี้เจอทศกัณฐ์ช้างนครศรี117เพชรหนึ่งวันนี้ทำน้ำหนักขึ้นมาเจอทศกัณฐ์นะ เพชรหนึ่งนี่19จากปารีสฝรั่งเศสขณะที่ทศกัณฐ์ช้างนครศรีเนี่ย24จากพระพรหมนครศรีธรรมราชเพชรหนึ่งขาแหลกขาลุย ฟอร์มล่าสุดชนะน็อกยก2เพชรนำชัยสจโต้งปราจีนชนะน็อกยก3แพรวพราว เพชรพราวฟ้าสุดท้าย ชนะน็อกยก3สุดหล่อสจโต้งปราจีนแล้วล่าสุดไปต่อยที่ญี่ปุ่นนะ แพ้มานะแพ้ที่ญี่ปุ่นมาขณะที่ทศกัณฐ์เนี่ย3ฟอร์มล่าสุดเสมอมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ชนะ นิติกร JP Power สุดท้ายชนะอนุวัฒน์ VK เขาใหญ่ เปิดเกมเพชรหนึ่งขวาแข้งขวาหมัดขวาขาแรกขาลุยศอกคมอาวุธหนักแรง ขณะที่ทศกัณฐ์นี่ครบเครื่องต้มยำกุ้งนอกได้ในดี แข้งขวาแข้งซ้ายถีบในเหนียวแน่นศอกคม มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรหนึ่งนะชอบไปที่ลูกบู๊ดุดัน ขาแรกขาลุยโอเควันนี้แม้ว่าจะทำเวทขึ้นมาแต่ขณะที่ทำเวทขึ้นมาสรีระรูปร่างของเพชรหนึ่งไม่ได้เป็นรองเลยวันนี้เบียดบทเบียดบท เพชรหนึ่งหนักแรงทุกเม็ดวันนี้จะเบียดเฉือนชนะลุ้นนับนอกได้นะมวยคู่นี้ เพชรหนึ่งจะเบียดเฉือนชนะลุ้นนับน็อกทศกัณฐ์ช้างนครศรีได้วันนี้เพชรหนึ่งหงแดงมองว่าดูดีกว่าในเรื่องของลูกบู๊ดูดันลูกความพยายาม มาที่คู่เอกคัมแบ็กทีเคยุทธนา วันนี้ต้อนรับการกลับมาอีกครั้งของปาอาติหารปาโด่งอยุธยา130คัมแบ็กเนี่ย24จากโคราชขณะที่ปาฏิหาริย์เนี่ย22จากอุบล ล่าสุดของทั้งคู่นะคัมแบ็กแพ้ยอดธงไทยทอแทนไทยแพ้เดโชปอบริรักษ์ชนะพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ การแพ้ของคัมแบ็กเนี่ยโอ้โหชก130นี่แพ้เป็นประจำปีนเวทขึ้นไปนี่เจอแล้วหล่นลงมาตลอด ขณะที่ปาฏิหาริย์เนี่ยนะปาฏิหาริย์นี่ชนะเพชรกิติเจี๊ยบรามอินทรา แพ้ธงน้อยวอสังประภัยชนะนอกยก3เพชรวันชัยวอสังประภัย ซ้ายครบเครื่องก็ต้องคัมแบ็กแข้งซ้ายหมัดซ้ายขณะที่ปาฏิหาริย์เนี่ย ขวาครบเครื่องแข้งขวาในเหนียวแน่นขาแรกขาลุยน้องชายของปังตอนะ วันนี้หงแดงชอบไปที่ปาฏิหาริย์นะวันนี้มองว่าปาฏิหาริย์ครบเครื่องต้มยำกุ้งแล้วเวทเนี่ยเป็นเวทที่ ธรรมชาติของปาฏิหาริย์คัมแบ็กชก130เนี่ยต่อยไม่ค่อยดีนะถ้าต่อยทัก27 28เนี่ยคัมแบ็กจะต่อยได้ดีมากๆวันนี้ ขึ้นมาเจอปาฏิหาริย์ถือว่า เป็นรองนะเป็นรองในเรื่องของเวท อาวุธมวยนะอย่างล่าสุดคัมแบ็กเจอพรเสน่ห์ วันนั้นมียุบมีย่นเหมือนกันนะโชคดีที่วันนั้นพรเสน่ห์ฝนตกนะที่นครฝนตก ซ้อมน้อยไปนิดหนึ่งแต่วันนั้นเกือบเสร็จพรเสน่ห์ ขณะที่ปาฏิหาริย์เนี่ยล่าสุดชนะนอกเพชรวันชัยโอ้โหโชว์ให้เห็นถึง skill ว่ามีศอกเป็นทีเด็ดในเหนียวแน่นมวยคู่นี้ชอบไปที่ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์จะเบียดเฉือนชนะคัมแบ็กทีเคยุทธนาสนุกนี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่16กุมภาพันธ์โดย Hongdangsurin วันนี้มวยรอบปูนเสือพับเก็บไปก่อนวันนี้เป็นเรื่องราวของมวยไทย7สีล้วนๆ FC นะชอบกด Subscribe กดติดตามไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งหงแดงชอบไปที่ Facebook Number One ฟาร์มสุกระบือไทยวันนี้นะดูว่า แข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะดูดีกว่าในเหนียวกว่า วันนี้เบียดชนเบียดชน Facebook จะเบียดเฉือนชนะอดัมสอเดชพันธ์สนุกนี่คือชอบหนึ่ง ชอบสองวันนี้ชอบไปที่สิงห์สุราชออุดรชอบไปที่ทางมวยนะทางมวยของสิงห์สุราชนี่ไม่ธรรมดาแข้งซ้ายนี่จัดจ้านมากๆขวาหน้าก็ดี IQ มวยถือว่าดีมากๆวันนี้เบียดบทเบียดบทนะจะเบียดเฉือนชนะเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามิทราสนุกนี่คือชอบ2ส่วนชอบ3วันนี้ซื้อไปที่เพชร1ซื้อไปที่ลูกโหดลูกพยายาม วันนี้สรีระรูปร่างไม่ได้เป็นรองเลยวันนี้เบียดบทเบียดบทเพชร1จะเบียดเฉือนชนะทศกัณฐ์ช้างนครศรีส่วนชอบสุดท้ายวันนี้อยู่ไปที่ปฏิหารป๋าโด่งอยุธยาชอบไปที่สรีระรูปร่างชอบไปที่เวทนะ โอ้โหปาฏิหาริย์นี่เขาบอกว่าไม่ธรรมดาขาแรกขาลุยเหมือนกันวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะคัมแบ็กทีเคยุทธนาวันนี้ปีนเวทขึ้นมาต่อย130เวทพิกัดดูว่าเป็นรอง วันนี้ปาฏิหาริย์จะเบียดเฉือนชนะคัมแบ็กทีเคยุทธนานี่คือชอบ4บทวิเคราะห์มวยไทย7สีโดยหงแดงวันนี้นะเวลาหมดเวลาก่อนจากกันหงแดงขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยๆกันทุกคนพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ